สวัสดีครับ วันนี้กองทุนประกันชีวิตได้รับเกียรติให้เข้าร่วมงานวันประกันชีวิตแห่งชาตินะครับ กองทุนประกันชีวิตวันนี้ได้นำบูธนิทรรศการมาแสดงนะฮะแล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของวันประกันชีวิต จริงๆกองทุนประกันชีวิตเนี่ยได้เข้าร่วมอยู่ในสามงานด้วยกันนะครับ งานแรกก็คือการบริจาคโลหิตนะฮะซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ งานที่สองก็คืองานร่วมปลูกป่าเป็นการทำ ซี เอส อาร์ ที่บางปู ซึ่งได้ผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ และครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เราได้มาร่วมงานแล้วได้ออกบูธประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เป็นทุกปีนะครับที่กองทุนประกันชีวิตได้รับเกียรติให้เข้ามาร่วมออกบูธโดยมีสมาคมประกันชีวิตไทย สมาคมตัวแทนและที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็สำนักงานคปภ.นะฮะแล้วก็บริษัทประกันชีวิตทั้งหลายนะครับในการร่วมกันออกบูธในการออกบูธครั้งนี้นะครับกองทุนประกันชีวิตก็ได้ปฏิบัติตามภารกิจตามแผนปฏิบัติการของกองทุนนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บทบาทและภารกิจของกองทุนประกันชีวิตต่อประชาชนนะครับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่แถวรัตนาธิเบศร์แล้วก็ในพื้นที่โซนของเซ็นทรัลเวสเกตนี้นะครับซึ่งประชาชนก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเรานะฮะแล้วก็มีการสอบถามเราก็มีการสอบถามประชาชนกลับไปแล้วก็วัดเรื่องของความพึงพอใจนะฮะต่อการรับรู้ของธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็ความมั่นใจในธุรกิจประกันชีวิตโดยรวมนะฮะซึ่งแน่นอนครับสุดท้ายนี้นะครับกองทุนประกันชีวิตเนี่ยก็มีความคาดหวังนะครับแล้วก็มีเจตนารมณ์แรงกล้าที่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกันชีวิตนะครับก็คือการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้เกิดแก่ประชาชนทั่วไปนะครับในธุรกิจประกันชีวิตและการประกันชีวิตนะครับแล้วก็ให้มีเสถียรภาพในระยะยาวอย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ